พี่ชื่อมาริยาเล่าเจริญนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ยา เป็นเจ้าของร้านชาวเลซีฟู้ดแล้วก็คิงคานิบุฟเฟ่ค่ะ บ้านพี่อะทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารทะเลค่ะ
ค่ะ
ส่งวัตถุดิบให้กับร้านค้าอื่นๆ แล้วก็พี่ก็มาทำร้านชาวเล แล้วก็พอมาเจอโควิดเนี่ยค่ะ โควิดเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คิดถึงร้านบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
เพราะว่าคิดถึงลูกค้าว่าโอเคแบบกำลังการซื้อกำลังการใช้จ่ายเงี้ยลูกค้าคงอยากได้ความคุ้มค่ามากที่สุด ก็เลยนึกถึงบุฟเฟ่ต์ว่าโอเคบุฟเฟ่ต์เนี่ยลูกค้ารู้เลยว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วคุณก็กินไม่อั้น
อืม
คือเขาสามารถคำนวณการทานในแต่ละมื้อได้
ค่ะ
พี่ก็เลยว่าโอเคงั้นก็ลองทำร้านบุฟเฟ่ต์ดู
อืม
แล้วก็พอลองมาทำเนี่ยค่ะ ก็เกิดเป็นคิงคานิแล้วก็ผลตอบรับดีมากๆเลยคิงคานินะคะมาจากภาษาอังกฤษรวมกับภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษคิงก็คือเป็นพระราชาใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คานิซึ่งแปลว่าปู ซึ่งคุณแม่พี่เนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบเจ้าแม่แห่งวงการปูในประเทศไทย ใช่ พี่ก็เลยอยากให้ของเราอะโอเคมีเจ้าแม่แล้วเราเป็นแบบพระราชาเกี่ยวกับปูแล้วกัน แล้วก็เวลาลูกค้าถามเนี่ยเขาก็จะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อคิงคานิ
อืม
พี่ก็จะได้โยงไปถึงธุรกิจของที่บ้านได้ว่าโอเคที่บ้านพี่ทำปูนะ มันมีมาอย่างนี้อย่างนี้
คิงคานิเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะทางตรงนี้
เปิดครั้งแรกเมื่อประมาณปลายธันวาค่ะ ปีที่แล้ว
อะไรคือจุดขายหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าจะต้องมากิน
ค่ะจุดเด่นของคิงคานิก็คืออย่างที่บอกว่าพี่เป็นคนที่ส่งวัตถุดิบให้ร้านอาหารอื่นๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งความสดความใหม่เนี่ยเรารับประกันเลยเพราะว่าของของเราเรามีรถวิ่งขึ้นมากรุงเทพอะค่ะจากสุราษฎร์อะโดยเฉพาะอาหารทะเลนะคะ คือวิ่งขึ้นมาทุกวันเลย
ทุกวันเลย
แล้วก็ของเนี่ยมันจะเข้าที่คิงคานิตอนเช้าของทุกๆวันเลยตี 4เนี่ยมันจะมาแล้วของ ซึ่งแปลว่าความสดของอาหารทะเลเนี่ยอาหารทะเลมันวัดกันด้วยความสดอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งของเราเนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอน สองก็คือ พี่เป็นคนที่รักในการจัดหาวัตถุดิบ พี่เนี่ยจะชอบวิ่งหาวัตถุดิบเองทำเองทุกร้านเลย ใช่แล้วพอมาทำบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันสนุกกับการหาวัตถุดิบมามากๆ
อืม
พี่ก็จะพยายามหาของที่ดีที่สุดในราคาที่ถูกต้องสำหรับคุณลูกค้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเนื้อ เนื้อพี่ก็คัดเอง คือพี่ลงทุนเงินไปกับการลงทุนเกี่ยวกับศึกษาเนื้อเนี่ยเยอะมากก่อนที่จะเปิดร้านนะคะใช่ประมาณ 6 เดือนเลยที่พี่ศึกษาเกี่ยวกับการทำเนื้อเพราะเราไม่เก่งเรื่องเนื้อ
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องศึกษาเยอะมาก พี่ก็เลยมั่นใจว่าโอเคสิ่งที่พี่คัดเลือกมาแล้วเนี่ยมันต้องดีที่สุดค่ะค่ะ
อืมคือรับประกันเรื่องความพรีเมียมของวัตถุดิบสินค้าแล้วก็ความสดใหม่ของอาหารทะเลเป็นจุดเด่นของที่ร้านใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของที่นี่ใช่ค่ะ
มีเมนูไหนของทางร้านคะที่เป็นเมนูยอดฮิตเลยหรือว่าพี่ยาอยากจะแนะนำให้ลูกค้าที่มาทานครั้งแรกได้ลองค่ะ
ก็มีเป็นเซตซาซิมิค่ะเป็นจะมีประกอบด้วยปลาฮามาจิ มาได หอยปีกนกค่ะแล้วก็มีทูน่ามีแซลมอนซึ่งพี่เป็นร้านมุสลิมร้านแรกเลยที่กล้าเอาปลาพรีเมียมเนี่ยมาลงในบุฟเฟ่หัว799เท่านั้นแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกเนื้อออสเตรเลียค่ะซึ่งเป็นเนื้อวากิวที่เราคัดสรรมาแล้วมีปูดองเกาหลีซึ่งก็เป็นปูม้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นปูม้าที่ดังที่สุดในโลกเลยนะคะ
อืม
ใช่เพราะว่ามันมีความหวานฉ่ำในเนื้อปูแล้วราคาต้นทุนค่อนข้างจะสูงแต่พี่ก็อยากให้ลูกค้าได้ลองเพราะว่าบ้านเราก็ทำปูมาก่อนใช่ก็เลยเน้นวัตถุดิบต้องสดหวาน ดีที่สุดอะค่ะให้ลูกค้าค่ะ
อืมค่ะจากที่ซีนัทฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าพี่ยามีการใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค้นเฟ้นหาวัตถุดิบจากที่ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นที่ที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วเราได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะรู้สึกยังไงเอ่ย
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ
บางครั้งอะเค้กอย่างเงี้ยที่เอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าบางวันพี่ว่างพี่ก็ทำเองแล้วก็เอามาให้ขึ้นปลาแซลมอนเองทำเองบางวันพี่ก็แบบคือพี่ชอบทำอาหารมากที่บ้านเขาก็ยังบอกเลยว่าแบบชอบเนาะทำไมทำได้ทุกวันเลยคือเราชอบอะค่ะเราก็จะมีความสุขกับมันสิ่งที่ลูกค้าบอกกลับมาหลายคนมากที่เขา ให้กำลังใจอะค่ะแล้วก็เขาชื่นชมอาหารเราเยอะมากๆนั่นมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนทวีคูณความสุขของพี่เลยว่าโอเคสิ่งที่เรารักเราชอบเราตั้งใจทำเนี่ยลูกค้าเห็น
อืม
เนี่ยค่ะพี่ว่าร้านอาหารทุกร้านแหละสิ่งที่มีความสุขของเขาก็คือ มันจะตอบกลับมาในรูปแบบลูกค้าค่ะ
เรามีมุมที่มีความสุขแล้วมีมุมที่เราผิดหวังบ้างไหมคะจากการทำงาน
ผิดหวังเหรอ ก็มันก็มีบ้างนะคือร้านอาหาร หรือว่าธุรกิจทุกธุรกิจอ่ะมันจะมีมุมที่มีความสุข แล้วก็มีปัญหาซึ่งปัญหาเนี่ยบางครั้งอ่ะตอนเราเจออ่ะเราก็จะต้องทุกข์อยู่แล้วแหละพี่ว่านะทุกคนอ่ะ แต่เราก็ต้องพยายามแก้ไขมันให้มันผ่านไปซึ่งถ้าเราใส่ใจกับมันอ่ะยังไงคุณก็ต้องแก้มันอาชีพของพี่อ่ะพี่ก็ต้องเต็มใจที่จะต้องแก้และหลังจากนั้นอ่ะมันก็ เมื่อเราแก้ปัญหาแล้วมันก็จะไม่เกิดแล้วมันจะไม่เกิดซ้ำๆอะค่ะมันจะเป็นปัญหาใหม่ๆซึ่งมันจะต้องมีเข้ามาอยู่แล้วเราต้องเตรียมใจรับให้ได้เลยว่ามันมีมาแน่นอน ซึ่งเราก็ต้องแบบวางแผนให้ดีให้เกิดน้อยที่สุดแต่ถ้ามันเกิดแล้วเราก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อแก้มันนะคะ
แสดงว่าอยู่ทั้งการวางแผนก็ต้องใช้เวลาต้องทุ่มเทแล้วเราก็ต้องมีความแบบว่าสามารถ adapt
ใช่ มันต้องมีประสบการณ์ด้วย
ใช่ไหมคะ
เราต้องเร็วอะค่ะ ต้องแก้ปัญหาให้เร็วมากๆ แต่มันต้องใช้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้ในหลายๆอย่าง พี่ก็เลยบอกว่า คือเราอะต้องศึกษา มันปัญหาบางครั้งมันไม่ได้มาแค่ในรูปแบบอาหารน่ะ มันมาทั้งรูปแบบลูกค้า รูปแบบอาหาร ลูกน้อง วัตถุดิบมันมาได้หลายทางมากใช่ซึ่งคุณต้องแบบตั้งสติเวลาเกิดปัญหาเนี่ยพนักงานพี่จะช่วยกันคิดทุกคนก็จะระดมสมองแล้วก็คือด้วยความที่เราผูกพันกันนะคะลูกน้องบางคนเขาก็สมมติถ้าเกิดปัญหาเขาก็ไม่อยากให้พี่แบบเครียดไม่อยากให้พี่รับรู้อย่างเงี้ยบางคนเขาก็แบบ จะรีบช่วยกันคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วก็มาบอกพี่ตอนแก้ปัญหาเสร็จแล้วแล้วพี่ก็จะชื่นชมเขาซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าลูกน้องก็คงแบบมีความภูมิใจอะค่ะว่าเขาสามารถช่วยพี่แก้ปัญหาในเล็กๆหรือใหญ่ได้ในบางครั้งอะค่ะ
ช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทางร้านมีประสบปัญหาสะดุดอะไรตรงไหนไหมแล้วก็หน้าร้านเราถูกสั่งปิดเนี่ยพี่ยามีการรับมือกับปัญหาตรงนั้นยังไง
ตอนที่โดนโควิดพี่ไม่ได้วางแผนเรื่อง Delivery อะพี่ก็พลาดตรงนั้นนิดนึงนะพอรัฐบาลสั่งปิดใช่ไหมคะยอดขายเป็นศูนย์นะคะไม่สามารถเปิดขายได้พี่ก็เลยโอเคงั้นในเมื่อปัญหามันมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องช่วยกันระดมสมองกับพนักงานนะคะก็เกิดไอเดียโอเคงั้นเราต้องทำ Delivery ซึ่งจะทำ Delivery ยังไงให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการให้มากที่สุดก็คือเราก็จัดโปรโมชั่นพอมีแอปที่บางแอปที่สามารถส่งฟรีได้มากขึ้นนะคะเราก็พยายามวิ่งไปเล่นกับแอปนั้นดึงความสะดวกให้กับลูกค้าเวลาสั่งโดยการสร้าง LINE แอดใช่ค่ะแล้วก็ติดต่อไปให้ลูกค้าลองกดโหลดแล้วก็สั่งกับเราให้ลูกค้าใช้สะดวกที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับลูกค้าที่สุดซึ่งตอนนั้นน่ะ กำไรอ่ะมันไม่มากหรอกเพราะพี่จัดโปรโมชั่นลดราคาอาหารด้วยแล้วก็ทำเป็นเซตที่ลูกค้าสามารถสั่งแล้วก็ทานได้คุ้มที่สุดกำไรมันไม่มีแต่ว่ามันสามารถเลี้ยงลูกน้องได้อีกหลายชีวิตอะค่ะที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของอัลเลาะห์ที่จะดูว่าเราอ่ะอดทนขนาดไหนรอรางวัลจากอัลเลาะห์อย่างเดียวเลยบททดสอบทุกอย่างพี่ไม่เคยกลัวเพราะว่า เรารู้ว่าเราทำดีที่สุดใช่แล้วก็รางวัลที่เราจะได้อะจากพระองค์เท่านั้นใช่ความดีทุกอย่างที่เราทำถ้าลูกค้ามองไม่เห็นแต่พี่เชื่อเลยว่าอัลเลาะห์มองเห็นว่าเราเจตนาดีมากๆค่ะประมาณนั้น
อยากจะถามพี่ยาว่าอะไรคือความสุขที่สุดของการเปิดร้านคิงคานิคะ
ค่ะก็คือลูกค้าชอบ แล้วก็กลับมาอุดหนุนซ้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพนักงานมีงานทำมั่นคงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบรักแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้พี่ยาช่วย ฝากให้กำลังใจแล้วกันค่ะเผื่อเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆที่กำลังแบบว่าอาจจะประสบปัญหาโควิดอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ต้องสู้แหละค่ะก็ต้องทำให้ได้ต้องผ่านมันไปให้ได้คือถ้ามีปัญหาอะไรที่แบบเข้ามาใกล้ตัวแล้วเนี่ยถ้าเรารู้อะล่วงหน้าเราต้องรีบป้องกันให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มันเจอโดยตรงกับเราอะค่ะแต่สมมุติถ้ามันมาแล้วอย่างเงี้ยเหมือนโควิดอย่างเงี้ยคุณหลบไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณก็ต้องแบบหามาตรการป้องกันให้มากที่สุดเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าโอเคเราจริงจังกับเรื่องนี้เพื่อสุขภาพของลูกค้าแล้วก็สุขภาพของพนักงานของเราทุกคนนะคะใช่
โอเคค่ะสุดท้ายนี้อยากให้นิยาช่วยฝากร้านคิงคานิหน่อยค่ะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านคิงคานินะคะตั้งอยู่บนถนนรามคำแหง หน้าปากซอยรามคำแหง110ในโครงการสัมมากรเพลสค่ะ เปิดตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 4 ทุ่มแต่ว่าช่วงนี้เป็นโควิดพี่ก็ปิด 3 ทุ่มค่ะใช่ last order 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารหรือว่าเข้ามาดูเมนูของร้านคิงคานิได้ทางไหนบ้างคะ
ก็เพจ คิงคานิบุฟเฟ่เลยค่ะสามารถ search ใน Facebook ได้เลยค่ะ